ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแล้วนะครับสำหรับการย้ายผู้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีในกรณีที่รัฐบาลกลางมีงบสนับสนุนหรือว่าเยียวยาผู้ประสบภัย ความขัดแย้งไทยกัมพูชาล่าสุดนี้ แต่ผู้ว่าอุบลราชธานีกลับเบิกเงินงบประมาณที่รัฐบาลจัดตั้งไว้ให้เพียง ห้าหมื่น กว่าบาท ก็เลยทำให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยภูมิธรรมเวชยชัยสั่งย้ายแล้วครับ ก็คงจะเป็นประเด็นดราม่าหรือว่าพูดคุยกันตลอดสัปดาห์หลังจากนี้ครับว่าเหตุผลใด ผู้ว่าราชการคนนี้จึงไม่เบิกจ่ายเงินงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรมาให้ตั้งร้อยล้านบาท แต่ไปใช้เงินงบประมาณอื่น เช่นที่บอกว่าใช้งบของท้องถิ่นหรือว่า งบเงินบริจาคของประชาชน แต่งบที่รัฐบาลกลางจัดสรรมาให้กลับไม่ใช้ใช้เพียง ห้าหมื่น กว่าบาท ผมว่าเรื่องนี้คงจะเป็นดราม่าให้ฝ่ายค้านให้ฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลนำไปพูดนำไปขยายผลต่อนั่นแหละครับ ก็ไม่รู้ว่าใครวางหมากใครใครวางยาใคร หลังจากนี้คงจะกระจ่างชัดขึ้นนะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง ใครเป็นใคร ใครทำอะไรไว้ใครวางยาใครไว้ครับ